เอ้ย นี่เราได้ข้าวเหนียวร้อนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ชอบมาก เราจะจี่ ในกระทะ ก่อนแรกเรามาปั้นให้ข้าว อ่า เราได้ละ ก้อนพอดี วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินกับกาแฟที่ทำงาน เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ กินกับกาแฟ นี่กลมแล้วนะคะ อ่ะ สามอัน สามอัน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมของไข่นะคะ เราจะใช้ไข่สองใบ เพื่อความ เข้มข้นของไข่ ผสมนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ จะใส่น้ำตาลประมาณนี่ค่ะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ผงรสดีนะคะ ผงปรุงรส ผงปรุงรสก็หนึ่งช้อนชาเยอะๆหน่อย ชาเต็มๆอะค่ะ จะได้นัวๆ ต่อไป ซอสนะคะ ปรุงรส สองพอ สองนี่ก็น่าจะเค็มแล้วนะคะ สองนี่ก็น่าจะเค็มแล้วนะ ใส่พริกไทยนิดนึง อ่า นิดนึงค่ะ คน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 นะคะ ให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน อืม น้ำมันก่อน นิดนึง นี่ อันนี้คือ เราก็ชุบเลย เอาข้าวเหนียวชุบลงไปในไข่เลยค่ะ อ่ะ แล้วก็วาง อ่ะ วาง ก็จะได้สาม โอ้ย อ่ะ ขยับนิดนึง ฉันชอบมากเลยนะคะ ก็ซื้อเขากินก็อันละสิบบาท แล้วเราก็ไข่ที่เราเหลือนะคะ มาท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 า เพิ่ม เพิ่มเข้าไป เดี๋ยวเราต้องลองกลับด้านดู อ่า อ่า อันนี้เป็นก้อนใหญ่นิดนึงกลับยาก ว้าว ง่ายไหมคะ ง่ายนะทุกคน อร่อยด้วย เดี๋ยวเรากลับด้านเดี๋ยวเราค่อยมาเติมไข่ เราจะเติมไข่อีกนิดนึงนะคะ ไข่สองฟองก็สำหรับข้าวเหนียวสามชิ้นสามก้อนนะคะ ก้อนกลมๆ ก็ใหญ่พอสมควร อืมจะไหม้นิดนึง แต่ก็ได้แหละ ไหม้นิดนึง นะคะ ไหม้นิดนึงแต่ก็ได้นะ ก็เหมือนเราย่างไก่อะจะมีความไหม้นิดนึง เดี๋ยวย่างข้างๆนะคะ ตั้งไว้ก่อน ได้เลยนะคะ ฮ่า นี่นะคะ ได้เมนูทานกับกาแฟ ตอนเช้าแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ น่ารับประทาน ว้าว เนี่ย ดูสิ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ อืม